สวัสดีครับ ผมพันตรีสุนดวดวิสาสุวรรณดี สังกัด หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สามกองร้อยที่สองกองบังคับการปฏิบัติการ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์นะครับ การประชาสัมพันธ์หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า Public Relation นะครับ เป็นหนึ่งในส่วนผสมของการสื่อสารทางการตลาด ซึ่งมีความสำคัญอย่างหนึ่งขององค์การ ที่นอกเหนือจากการโฆษณา การขายโดยพนักงาน และการส่งเสริมการขาย ทั้งนี้องค์การอาจอยู่ในรูปแบบของบริษัท ห้างร้าน สมาคมหรือหน่วยงานต่างๆนะครับ อันเป็นส่วนหนึ่งในระบบสังคม ซึ่งมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน องค์การจะไม่สามารถอยู่ในสังคมได้หรืออยู่ได้ยาก หากปราศจากการยอมรับและความเข้าใจจากสาธารณชน ซึ่งเป็นส่วนรวมหนึ่งในสังคมครับ ดังนั้นนะครับ จึงนำจำเป็นที่องค์การต้องให้ความสนใจต่อการทำความเข้าใจและสร้างความสัมพันธ์อันดีกับสาธารณชนโดยผ่านสื่อต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนมีทัศนคติ ความเชื่อ หรือมุมมองที่ดีต่อองค์กร อันจะส่งผลต่อการดำเนินงานอย่างราบรื่นในระยะยาวขององค์การครับ การประชาสัมพันธ์จะถูกใช้เพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ บุคลากร สถานที่ แนวคิดและกิจกรรมการดำเนินงานต่างๆขององค์กร เช่น ธุรกิจการค้า ใช้การประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นการฟื้นความสนใจของลูกค้าต่อสินค้าที่ต่ำลงมาก การใช้การประชาสัมพันธ์นะครับของประเทศ ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวหรือนักลงทุนเพื่อให้เข้ามาท่องเที่ยวหรือลงทุนในประเทศ หรือการที่บริษัทใช้การประชาสัมพันธ์เพื่อจัดหากับวิกฤตที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดว่าเป็นสินค้าของไม่ใช่สินค้าเป็นต้นนะครับ ความทีนี้มาดูความหมายของการประชาสัมพันธ์นะครับ การประชาสัมพันธ์มักถูกจะเข้าใจสับสนเกี่ยวกับการโฆษณา คนจำนวนมากมักจะเข้าใจคำว่าการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์มีความหมายเหมือนกัน จนบางทีการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์เป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงโฆษณาและการประชาสัมพันธ์มันมีความแตกต่างกันพอสมควรครับ การโฆษณา เป็นการกระทำใดๆอันเป็นการชักจูงใจนะครับต่อกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการจำหน่ายสินค้าหรือบริการ ซึ่งอาศัยสื่อมวลชน ในการส่งผ่านข้อมูลข่าวสาร ซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายและมิได้ไปใช้ในรูปส่วนตัวนะครับ ส่วนการประชาสัมพันธ์นะครับ เป็นการติดต่อสื่อสารจากองค์การไปสู่สาธารณชนที่เกี่ยวข้อง รวมถึงรับฟังความคิดเห็นประชามติจากสาธารณชนที่มีความที่มีต่อองค์การ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเชื่อถือ ภาพลักษณ์ ความรู้ และแก้ไขข้อผิดพลาดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับ ลักษณะของการประชาสัมพันธ์นะครับ หนึ่ง การประชาสัมพันธ์เป็นสื่อสองทางครับ หรือว่า two way communication เป็นการสื่อสารจากผู้ส่งไปยังผู้รับเกี่ยวกับข่าวสารองค์การที่ต้องการสื่อสารให้สาธารณชนรับทราบและเข้าใจ และเป็นการสื่อสารย้อนกลับจากผู้รับ คือสาธารณชนไปยังองค์การเกี่ยวกับความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับองค์การ สอง นะครับ การประชาสัมพันธ์อาจมีกลุ่มเป้าหมายหลายกลุ่มครับ multiple target group เช่น พนักงาน ลูกค้า ผู้ถือหุ้น ชุมชน รัฐบาล หรือหน่วยงานต่างๆ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการประชาสัมพันธ์ที่ต้องการประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มเป้าหมายใดบ้าง สาม นะครับ การประชาสัมพันธ์เป็นการสื่อการเพื่อโน้มน้าวใจ ทางนี้การประชาสัมพันธ์ต้องตั้งอยู่กับความเป็นจริง เพื่อมุ่งให้เกิดความเชื่อถือและปฏิบัติตามด้วยความสมัครใจ การประชาสัมพันธ์เป็นการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โดยคาดหวังผลตอบในระยะยาว เพื่อให้สาธารณชนมีความศรัทธา และมีความไว้เนื้อเชื่อใจต่อองค์การ เพื่อให้องค์การสามารถดำเนินการกิจการในระยะยาวได้ ห้า นะครับ การประชาสัมพันธ์เป็นการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยจะมีการวางแผน ควบคุม และประเมินผลของการประชาสัมพันธ์ เพื่อให้มั่นใจว่าการดำเนินการประชาสัมพันธ์เป็นอย่างเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล กลุ่มสาธารณชนนะครับ สาธารณชนภายใน คือสาธารณชนที่มีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินการขององค์การโดยตรง เช่น พนักงานหรือลูกค้าขององค์กร ซึ่งองค์การในแต่ละบริษัท รัฐบาล องค์การไม่แสวงหาผลกำไรหรือสถาบันใดๆ กิจกรรมในการประชาสัมพันธ์จะดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น จะต้องให้สาธารณชนภายในมีความเข้าใจ และสนับสนุนในการกิจกรรมเหล่านั้นด้วย ดังนั้นนะครับ กิจกรรมประชาสัมพันธ์สำหรับสาธารณชนภายในคือ การให้สาธารณชนเหล่านี้ได้รับข้อมูลข่าวสาร นโยบาย เป้าหมาย วัตถุประสงค์ รวมถึงส่วนร่วมในการตัดสินใจในกิจกรรมต่างๆขององค์การ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ขององค์การครับ ครับ ขอบคุณครับ